รัวช็อตหวานนางร้ายหน้าสวยควงแฟน CEO เที่ยวญี่ปุ่น นานๆทีจะมีวันว่าง หวานฉ่ำแต่ยังไม่มีข่าวดี เป็นคู่รักขวัญใจของใครหลายๆคนในตอนนี้เลยก็ว่าได้ สำหรับคู่ของแก้มบุ๋ม ปรียาดา สิทธาไชย กับแฟนหนุ่มพี่พีช กันตพร ทายาท 14 โรงพยาบาลชื่อดัง โดยล่าสุดทั้งคู่ได้ควงแขนกันแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวพักผ่อนที่ประเทศญี่ปุ่น โดยแก้มบุ๋มได้โพสต์ภาพ พร้อมแคปชั่นว่าลงแบบรวมมิตรเป็นการมาเที่ยวแบบเหนื่อยสะบัด ฮ่าฮ่าฮ่า มา 8-9 วันแบบงงๆ รู้ตัวอีกทีอ้าวกลับละ ถึงเวลากลับไปทำงานหาเงินอีกแล้วสินะ ลงรวมเลยดิฉัน หลังจากที่ภาพเซตนี้ถูกเผยแพร่ออกไปมีแฟนคลับมากมายเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักอาทิ น่ารักมากๆค่ะ ฟินจ้า น่ารักคิดถึงแล้วค่ะน้องแก้มบุ๋ม รักรักรักคู่นี้มากขึ้นทุกวัน รักคู่นี้ลงตัวสุดๆ